Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
วันนี้นะคะหมอไม่ได้จะมาคุยให้คุณผู้ฟังฟังเฉยๆแต่ว่าหมอจะชวนไปเที่ยวกันค่ะคือวันนี้หมอจะชวนไปเดินซูเปอร์แล้วหมอก็จะคุยให้ฟังถึงเรื่องของการเลือกซื้ออาหารเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะอย่างเช่นบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไก่กับหมูอะไรกินดีกว่ากันหรือว่าผักเนี่ยมันต้องออร์แกนิกหรือไฮโดรโปนิกหรือเปล่ามันจำเป็นไหมไข่ล่ะมันเดี๋ยวนี้ทางเลือกไข่ก็มีเยอะแยะไปหมดบางอย่างก็แพงมากเลยจำเป็นหรือเปล่าหรือขนมกรุบกรอบทางเลือกมีอะไรบ้างนะคะหมอจะพาไปเดินทีละแถวของซูเปอร์นะคะแล้วก็ช้อปปิ้งไปด้วยกันค่ะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะคุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลและ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุกและก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะหมอไม่ได้จะมาคุยให้คุณผู้ฟังฟังเฉยๆแต่ว่าหมอจะชวนไปเที่ยวกันค่ะหมอจะชวนไปเดินเที่ยวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะบางคนอาจจะบอกว่ามันสนุกตรงไหนไม่รู้สิสำหรับหมอมันสนุกนะคะคือวันนี้หมอจะชวนไปเดินซูเปอร์แล้วหมอก็จะคุยให้ฟังถึงเรื่องของการเลือกซื้ออาหารเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะอย่างเช่นบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไก่เรากินดีไหมไก่กับหมูอะไรกินดีกว่ากันหรือว่าผักเนี่ยมันต้องออร์แกนิกหรือไฮโดรโปนิกหรือเปล่ามันจำเป็นไหมไข่ล่ะมันเดี๋ยวนี้ทางเลือกไข่ก็มีเยอะแยะไปหมดบางอย่างก็แพงมากเลยจำเป็นหรือเปล่าหรือขนมกรุบกรอบทางเลือกมีอะไรบ้างนะคะต่างๆเหล่านี้หมอจะพาไปเดินทีละแถวของซูเปอร์นะคะแล้วก็ช้อปปิ้งไปด้วยกันค่ะสำหรับคนที่ติดตามช่องทางอื่นๆโดยเฉพาะ Instagram หรือว่า Twitter เนี่ยก็อาจจะพอทราบว่าหมอเป็นคนชอบทำกับข้าวนะคะสนุกกับการทำอาหารนะคะแล้วก็ถ้าใครที่รู้จักกันมานานๆระยะหนึ่งก็อาจจะรู้ว่าแต่ก่อนนะหมอเคยออกหนังสือด้วยเป็นสูตรเมนูอาหารคลีนนะคะที่ชื่อว่าเมื่อหมอติดคุกคุก ซี โอ โอ เค นะคะไม่ใช่คุกคออุกอนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าหมอมี passion มีความสนุกกับการทำกับการเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เลือกซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารนะคะแต่หมอไม่ได้เป็นคนทำอร่อยหรือทำเก่งนะหมอก็จะทำบ้านๆเมนูก็ง่ายๆมากเลยเพียงแต่ว่าหมอสนุกที่จะทำนะคะแล้วก็สนุกที่จะถ่ายรูปแชร์ไอเดียอาหารต่างๆทีเนี้ยการเดินซูเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของหมอซึ่งจริงแล้วการที่เราแบบรู้จักวิธีการเลือกวัตถุดิบอะไรต่างๆเพื่อสุขภาพแล้วก็รู้จักการทำอาหารเพื่อสุขภาพให้ตัวเองทานเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในการดูแลสุขภาพที่ดี สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเดินซูเปอร์อย่าง healthy นะคะ ขั้นแรกเลยหมอแนะนำว่าเราควรจะต้องวางแผนก่อน มีงานวิจัยพบว่าถ้าเราอ่ะมีการวางแผนทำ list มาก่อนว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้าง ตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้เรามักจะเลือกทางเลือกที่ดีกับสุขภาพมากกว่า ดีกว่าเราไปแบบเราไม่ได้วางแผนเลย หรือว่าที่สำคัญคือไปตอนหิวนะ เราอาจจะตัดสินใจผิดๆ โดยส่วนตัวบางทีหมอก็จะดูตามโซเชียลมีเดียว่ามีเมนูใหม่ๆอะไรที่แบบน่าสนใจที่เขากำลังฮิตหรือเรายังไม่เคยทำบ้างนะคะ แล้วก็จะ list ว่ามันต้องใช้วัตถุดิบอะไร แล้วก็ไปเดินหา แต่บางทีในทางกลับกันเนี่ยบางทีพอหมอเจอวัตถุดิบใหม่ๆที่ซูเปอร์นะคะ หมอก็อยากจะลองเหมือนกัน บางทีก็ Google ตรงซูเปอร์เลยว่า เอ๊ะ ไอ้สิ่งนี้นี่มันต้องเอามาทำเมนูอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อแรกเลยก็คือแนะนำให้วางแผนก่อนไปนะคะ ว่าจะซื้ออะไรบ้างจด list ไว้นะคะ แล้วก็สองคืออย่าไปตอนที่กำลังหิวอยู่ ทีนี้พอเดินเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ย สิ่งที่อยากจะแนะนำเลยคือให้เดินริมค่ะ คล้ายๆโต๊ะริม <laughs> เดินริม เพราะว่าส่วนใหญ่ริมก็คือจะเป็นบริเวณที่มีตู้เย็นนะคะ ของสดต่างๆ เขาพบว่าถ้าเราเนี่ยเริ่มเดินริมก่อน ช้อปปิ้งของสดผักผลไม้ก่อน แล้วเราค่อยไปจบที่พวก snack หรือของแห้งที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะทำให้เราเลือก healthy choice มากกว่านะคะ ในทางตรงข้ามถ้าเราไปถึงปุ๊บเราไปถึงขนมกรุบกรอบเลย เดี๋ยวพอมาถึงผักผลไม้เราก็จะอ่อนแรง <laughs> เราก็จะไม่ค่อยซื้ออาหารที่สดที่มีคุณภาพ ทีนี้พอเราเริ่มไปที่ตู้เย็นเนาะ มาที่ผักผลไม้ก่อนเลยละกัน จริงๆอ่ะมันก็จะมีคนถามอยู่เรื่อยๆนะว่า เอ๊ะ แล้วออร์แกนิกจำเป็นไหม ออร์แกนิก ไฮโดรโปนิกต่างกันยังไงนะคะ จริงๆโดยหลักแล้วเนี่ยออร์แกนิกเนี่ยก็คือเป็นผักผลไม้ที่ปลูกในดินที่ไม่มีสารปนเปื้อนแล้วก็ไม่มีการใช้พวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆใช่ไหมคะ ในขณะที่ไฮโดรโปนิกเนี่ยมันไม่ได้ปลูกบนดินปลูกในน้ำแต่ว่าตัวน้ำเนี่ยก็มี nutrient มีสารอาหารต่างๆที่ถูกดีไซน์มานะคะ ทีเนี้ยพอไฮโดรโปนิกเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือว่าส่วนใหญ่เขาจะปลูกในมุ้งในบริเวณที่แบบป้องกันแมลงได้ แล้วก็ control ควบคุมอุณหภูมิได้ ดังนั้นน่ะหลายๆครั้งพวกผักผลไม้ไฮโดรโปนิกเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลง แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ คือไฮโดรโปนิกเนี่ยมันหมายถึงการปลูกเนาะ แต่มันไม่ได้แปลว่าผักนั้นน่ะจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยคงต้องดูเป็นเจ้าๆไปนะคะ ถามว่าในแง่ของสารอาหารจริงๆก็เคยมีงานวิจัยที่เขาไปวัดระดับของสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ จากทั้งออร์แกนิกไฮโดรโปนิกหรือว่าพืชผักผลไม้ปกติที่ปลูกแบบปกติ เขาก็พบว่ามันมีทั้งงานวิจัยที่บอกว่าออร์แกนิกมีเยอะกว่า มีทั้งงานวิจัยที่บอกว่าไฮโดรโปนิกมีเยอะกว่า ก็เลยกลายเป็นว่าผลน่ะมันยังไม่ได้ชัดเจน โดยส่วนตัวหมอก็คิดว่าตัวสารอาหารนะคิดว่ามันคงไม่ได้ต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ไม่ว่าจะออร์แกนิกไฮโดรโปนิกหรือปลูกแบบปกติก็ตาม แต่สิ่งที่จะต่างเนี่ยก็คือการปนเปื้อนของยาฆ่าแมลงนะคะ ก็คือกลุ่มผักผลไม้ที่เป็นออร์แกนิกหรือไฮโดรโปนิกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีการปนเปื้อนของยาฆ่าแมลงเนี่ยน้อยกว่าผักผลไม้ที่ปลูกปกติที่ไม่ได้มี label ว่าเป็นออร์แกนิกหรือไฮโดรโปนิก แต่พอพูดถึง label เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบางทีผู้ผลิตเขาอาจจะบอกว่าเขาปลูกแบบออร์แกนิก แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงมากน้อยแค่ไหน นอกจากว่ามันเป็นยี่ห้อที่มี Standard Label ที่เชื่อถือได้ เช่น ยู เอส ดี เอ Organic นะคะ ซึ่งมันจะต้องมีเกณฑ์ในการที่จะสามารถได้มาซึ่ง Certify นี้ว่าเออได้ Certify ของ ยู เอส ดี เอ Organic เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบอะไรต่างๆ ไม่ใช่ว่ายี่ห้อไหนๆก็จะมาแปะได้ ซึ่งกรณีอย่างเงี้ยหมอก็ว่ามันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าการแบบเขียนว่า Organic เฉยๆ โดยที่ไม่ได้มี Certification จากองค์กรต่างๆนะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าไอ้ผักผลไม้พวก Organic Hydroponic เนี่ยมันมักจะราคาแพงกว่าผักผลไม้ทั่วไป โดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ย คือหมอเองคิดว่าเราอาจจะผสมผสมก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะมาซื้อออร์แกนิกทุกอย่างมันก็แพงไปนะ จริงๆอ่ะมันมีการจัดลำดับเหมือนกันว่าผักผลไม้ที่มีโอกาสการปนเปื้อนของยาฆ่าแมลงสูง แล้วก็ควรที่จะเลือกเป็นออร์แกนิกถ้าทำได้ โดยองค์กรที่จัดเรื่องนี้ทุกปีเลยเนี่ยก็คือ อี ดับเบิลยู จี ของสหรัฐอเมริกา อย่างของปี สองพันยี่สิบสอง เขาจัดอันดับ สิบสอง ผักผลไม้ที่ควรจะเลือกซื้อเป็นออร์แกนิก หรือผักผลไม้ที่มียาฆ่าแมลงปนเปื้อนสูงนะคะ ซึ่งก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ ผักโขมนะคะ ผักเคล เนคทารีน แอปเปิล องุ่น พริกหวาน เชอร์รี่ พีช แพร นะคะ เซเลอรี่ แล้วก็มะเขือเทศ ก็กลุ่มเหล่านี้ก็คือเป็นอะไรที่ถ้าเลือกซื้อเป็นออร์แกนิกได้ก็ดี ทีนี้จากผักผลไม้ บางคนก็จะถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าแบบ ไม่มีเวลาไปช็อปเยอะๆอ่ะ ซื้อเป็นแบบผักผลไม้แช่แข็งมาเก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็ว่างเมื่อไหร่ก็เอามาปั่นกินอย่างเงี้ย มันยังได้ประโยชน์อยู่ไหม คำตอบก็คือมีหลายๆงานวิจัยที่พบว่าผักผลไม้ที่แช่แข็งน่ะ ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีได้ เพราะว่าวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยมันจะยังถูกเก็บไว้ได้พอสมควร โดยเฉพาะถ้าเกิดกระบวนการของการแช่แข็งเนี่ยเอามาตั้งแต่ผักผลไม้มันสด เอามาแช่แข็งอย่างถูกต้อง แล้วก็ตลอดกระบวนการขนส่งเนี่ยมีการรักษาอุณหภูมิอะไรต่างๆอย่างดี ผักผลไม้แช่แข็งก็ยังเป็นทางเลือกนะคะ แล้วก็เส้นใยอาหารอะไรต่างๆก็ยังมีอยู่ คำตอบคือได้ผักผลไม้แช่แข็งยังเป็นทางเลือกสุขภาพได้นะคะ แต่เลือกแบบที่ไม่ได้ปรุงรสนะคะ ก็คือแบบที่เป็นผักสดๆ แล้วก็เอามาแช่แข็งหรือผลไม้สดๆ นอกจากผักผลไม้แล้ว อย่าลืมค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่หมอเองชอบมากๆนะคะ ก็คือพวกต้นอ่อนผักนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่เราควรจะหยิบใส่ตะกร้าเช่นกันนะ เพราะต้นอ่อนผักเนี่ยหนึ่งเลยมันน่ารักนะ เราเอามาโรยทำเมนูอะไรก็ตามโรยต้นอ่อนผักมันก็จะดูหรูหราขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวต้นอ่อนผักเองเนี่ยเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเลย เป็นอะไรที่ช่วยชะลอวัยได้ นอกจากนี้ในกลุ่มของพวกเครื่องเทศ ผักกลิ่นฉุนทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าผักชีโหระพาต้นหอมกระเทียมหอมใหญ่ใดๆเนี่ยแนะนำว่าให้พยายามซื้อติดบ้านไว้ใส่ในเมนูต่างๆ เพราะว่าเหล่านี้มักจะมีพวกสารต้านการอักเสบ สารต้านมะเร็งนะคะ ก็คือใส่ไปยังไงก็ดี ก็เป็นอีกอันนึงที่ควรจะชอบใส่ตะกร้า ทีนี้จากผักผลไม้เราเริ่มย้ายมาที่แผนกเนื้อสัตว์ หนึ่งในคำถามที่หมอเจอก็คือว่า เนี่ยไม่รู้จะกินเนื้อไก่หรือเนื้อหมูดี เพราะว่าก็ได้ยินนะว่าเหมือนเนื้อหมูอ่ะมันมีผลกับสุขภาพ แต่เนื้อไก่ก็กลัวเรื่องของฮอร์โมน ต้องบอกก่อนว่าโอเคตามหลักทั่วไปต้องเข้าใจว่าเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อแกะจัดอยู่ในประเภทของเนื้อแดงหรือว่า red meat ซึ่งเนื้อแดงเนี่ยองค์กรที่เชื่อถือได้อย่าง World Cancer Research Fund นะคะ ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับมะเร็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็แนะนำว่าเราควรจะพยายามอย่ากินเนื้อแดงเยอะเกินไป ก็คือสัปดาห์นึงเนี่ยอาจจะประมาณสาม portion หรือสามมื้อ โดยที่ portion หนึ่งก็คือประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กรัม แล้วก็เนื้อแปรรูป เช่นไส้กรอกอะไรพวกนี้ก็คือเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะคะ ดังนั้นเนื้อแดงง่ายๆก็คือทานได้แต่พยายามจำกัดไม่เกินสามมื้อต่อสัปดาห์ ซึ่งหมอเชื่อว่าเอาจริงๆคนไทย <laughs> น่าจะเกิน เพราะว่าเราทานแทบจะเรียกได้ว่าเราทานหมูเป็นหลักเนาะ ก็จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนจากหมูมาเป็นไก่ได้บ้างก็น่าจะดี อ่า ทีนี้ไอ้ความเชื่อที่ว่า เอ๊ะ แล้วไก่อ่ะมันจะมียาปฏิชีวนะจะมีฮอร์โมนไหมอะไรต่างๆ จริงๆต้องบอกเลยว่าเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยมันมีทั้งงานวิจัยนะคะของทางมหาวิทยาลัยต่างๆ หรือว่าของทางภาครัฐที่ออกมาระบุเลยว่าคือจริงๆการใช้ฮอร์โมนในไก่เนี่ยเป็นความเชื่อในอดีต ในปัจจุบันจริงๆหลายสิบปีมาแล้วที่ไม่มีการใช้ เพราะว่ามันมีทั้งในเรื่องของข้อกฎหมาย แล้วก็ทั้งในเรื่องของความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่ที่เขาสามารถที่จะปรับปรุงสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายโตไวอะไรต่างๆได้ โดยที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีการใช้ฮอร์โมนแต่อย่างใด และเอาจริงการใช้ฮอร์โมนน่ะมันก็เพิ่มต้นทุนด้วยนะคะ ดังนั้นจริงในปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการใช้ฮอร์โมนนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะ ไม่มีการใช้ฮอร์โมน เรื่องของการกลัวเรื่องของฮอร์โมนจากไก่เนี่ยหมอก็คิดว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าโปรตีนเนี่ยอยากให้ทานให้หลากหลาย คือนอกจากหมูจากไก่แล้วอะจริงๆถ้าเราทานหลากหลายโดยเฉพาะพวกปลาพวกอาหารทะเลอะไรต่างๆนะคะ ได้ก็จะดี ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรื่องปลากัน แต่ก่อนจะไปที่ปลาเนี่ยเรามาแวะช็อปไข่ดีกว่าค่ะ ไข่ในปัจจุบันถ้าเราไปที่ตรงชั้นวางขายไข่อะค่ะ ก็จะเห็นว่ามันมีทางเลือกเยอะแยะมากมายจนมึนเลยเนาะ นอกจากไข่ปกติอะเราก็จะมีไข่ของแบบแม่ไก่อารมณ์ดี ไข่ของไก่ที่เลี้ยงในฟาร์มเปิด มันก็จะมีแบบไข่ออร์แกนิกอะไรต่างๆนะ ซึ่งถามว่าแต่ละอันน่ะมันมีความหมายอะไร อย่างคำว่า cage free นะคะ ก็คือไม่ได้เลี้ยงในกรงนะคะ ก็คือหมายถึงว่า ตัวไก่เนี่ยคือไม่ได้ถูกแบบขังอยู่ในคอกเล็กๆนะคะ สามารถที่จะเดินเหินได้นะใน indoor space หรือว่าในพื้นที่ indoor แล้วก็สามารถที่จะมีน้ำหรือว่าอาหารอะไรต่างๆได้นะคะ แต่ว่าคือไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในกรงเหมือนไม่ได้ถูกอยู่ในคุกอะ แต่ว่าก็ยังอยู่ใน indoor space ก็คือยังอยู่ในพื้นที่ปิดไม่ได้ออกไปข้างนอก ถ้าเกิดว่าไก่เนี่ยสามารถออกไปข้างนอกเลยเนี่ย อันนี้จะเป็น free range นะคะ ก็คือออกไป outdoor ออกไปด้านนอกได้นะคะ ก็คือมีความอิสระมากขึ้น คือเขาเชื่อว่าการที่ไก่ได้มีอิสระมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้มีความเครียดน้อยลง มีความสุขมากขึ้น หรือในคนที่รักสัตว์ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานสัตว์น้อยกว่า แล้วก็ถ้าในแง่ของออร์แกนิก ออร์แกนิกเนี่ยหมายถึงว่าตัวไก่เองเนี่ยถูก feed ด้วยอาหารที่เป็นออร์แกนิก แล้วก็ไม่ได้มีพวกยาฆ่าแมลง หรืออะไรต่างๆที่เป็นเคมีเนี่ยปนเปื้อน ไก่เองก็มีโอกาสที่จะได้ออกไปหาอาหารเองอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันต่อปี เขาก็เชื่อว่าทำให้ไก่เนี่ยมีความเครียดน้อยกว่า อันนั้นก็คือเป็นนิยาม หมอไม่แน่ใจในเมืองไทยการตรวจสอบการที่เขานิยามสิ่งเหล่านี้จะมีการตรวจสอบที่เข้มข้นมากน้อยแค่ไหน แต่ถามว่า ในแง่ของคุณค่าสารอาหาร ก็มีงานวิจัยแหละที่เปรียบเทียบไข่ไก่นะคะ ซึ่งใช้ไก่แบบสายพันธุ์เดียวกันเลย แต่เลี้ยงในสภาวะแวดล้อมต่างกัน ไก่กลุ่มนึงถูกเลี้ยงในกรงปิด ไก่กลุ่มนึงถูกเลี้ยงแบบมีอิสระนะคะ ในฟาร์มเปิด แล้วเขาก็ให้อาหารให้วัคซีนต่างๆเหมือนกัน แล้วเขาก็มาวัดตัวสารอาหารในไข่ไก่ที่ได้จากไก่สองแบบ เขาก็พบว่า ไข่ไก่ที่มาจากไก่ที่เลี้ยงแบบอิสระไม่ได้ถูกขังในกรงเนี่ยจะมีกรดไขมันโอเมก้าสามสูงกว่าเมื่อเทียบกัน คือแน่นอนมันแพงกว่าเนาะ แต่ถ้าเราสามารถที่จะซื้อได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะซื้อเนี่ย แล้วห่วงสุขภาพมากๆเนี่ย จริงๆการเลือกซื้อไข่ไก่ที่มาจากไก่ที่ได้อิสระเสรีไม่ได้ถูกเลี้ยงในกรงนะคะ แล้วก็เป็นออร์แกนิกมันก็น่าจะดีกับสุขภาพกว่า ทีนี้มาถึงอีกอันนึงนะคะ เราช็อปไข่ไก่ลงมาละ เราเดินมาที่ตรงบริเวณขายซีฟู้ดบ้าง ปลานะคะ ปลาที่แนะนำให้ช็อปใส่ตะกร้า หมอว่าช็อปได้หลากหลายนะคะ หลายคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพยายามเลือกปลาที่มีโอเมก้าสามสูงๆ อย่างพวกแซลมอน แต่จริงๆปลาไทยๆเนี่ยก็มีโอเมก้าสามสูง แล้วก็ คือก็ไม่ได้สูงมากๆแต่ก็มีโอเมก้าสามดีนะคะอยู่ในระดับที่ดีแล้วก็น่ารับประทานหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาสวายปลาช่อนปลาจาระเม็ด ปลาสำลีปลาทูปลากระพงขาวปลาอินทรีปลาน้ำดอกไม้นะคะเหล่านี้ก็คือสามารถเลือกหยิบจับช็อปได้นะคะแต่หมอว่าการพยายามกินให้หลากหลายเป็นเรื่องดีคือเราอย่ากินแต่ปลาเดิมๆตลอดควรจะกินปลานู้นบ้างปลานี้บ้างเปลี่ยนจากปลามาหอยบ้างมากุ้งบ้างมาปูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ทำให้ร่างกายเราได้รับความหลากหลายจากธรรมชาติ จาก section เนื้อสัตว์นะคะเราลองเดินมาที่ตู้เย็นที่เป็นนมบ้าง <laughs> พอพูดถึงนมปัจจุบันนมทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลยส่วนตัวหมอเองเนี่ย หมอ lactose intolerance คือหมอไม่สามารถที่จะย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมได้ถ้าดื่มไปก็ท้องอืดท้องเสียนะคะดังนั้นหมอเองก็จะกินเป็นพวกนมทางเลือกอื่นๆเหมือนกันนะคะโดยมันก็จะมีนมทางเลือกเนาะมันก็จะมีทั้งนมถั่วเหลืองนมพิสตาชิโอนมโอ๊ตนมข้าวหลักการที่ปกติหมอใช้เลือกก็คือหมอจะชอบดูที่มันมีโปรตีนนะคะมีแคลเซียมแล้วก็ไม่ได้มีน้ำตาลสูงไม่มีการ add น้ำตาลลงไป นะคะหรือว่ามีพวกไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะคะ mono unsaturated fatty acid สูง หมอก็จะพยายามเลือกแบรนด์ที่มีสิ่งเหล่านี้แล้วก็ดื่มสลับสลับกันไปไม่ได้ดื่มอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะหมอเชื่อว่าการที่เราดื่มหลากหลายเนี่ยน่าจะดีกว่า จากนมนะคะก็อย่าลืมค่ะใกล้ๆนมนะมันก็จะมีพวกโยเกิร์ตนะแนะนำว่าโยเกิร์ตก็เป็นแหล่งของโปรไบโอติกที่ดีซื้อติดบ้านไว้นะรวมถึงแหล่งโปรไบโอติกอื่นๆเช่นนัตโตะหรือถั่วหมักญี่ปุ่นกิมจิของเกาหลีหรือพวกผักดองต่างๆทานสลับกันไปก็เป็นการเติมโปรไบโอติกที่ดีให้กับสุขภาพ จากพวกตู้เย็นเรามาที่ขนมกรุบกรอบบ้างนะคะจริงๆขนมกรุบกรอบในปัจจุบันน่ะมันก็จะมีพวกขนมแบบกรุบกรอบทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลยเช่นแบบมันฝรั่งอบไม่ทอดหรือขนมกรุบกรอบที่มาแทนมันฝรั่งทอดกรอบต่างๆนะคะในหลายๆรูปแบบ คือโดยส่วนตัวหมอมองว่าถ้าเราเป็นคนติดแบบมันฝรั่งทอดกรอบมากๆเลยติดขนมกรุบกรอบมากๆเลยไม่ทานไม่ได้อะการเปลี่ยนการสวิชมาทานตัวเลือกที่ดีกว่านะคะมันก็ดีแต่ถ้าไม่ทานได้เลยอ่ะก็น่าจะดีที่สุดเพราะว่าคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นอบไม่ทอดหรือมันจะเป็น whole wheat whole grain อะไรก็ตามแต่ขนมกรุบกรอบมันก็คืออาหารแปรรูปหรือว่า processed food ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็มีหลายๆงานวิจัยที่พูดถึงว่าอาหารแปรรูปมันไม่ดีกับสุขภาพยังไงหมอเคยเล่าให้ฟังแล้วใน อี พี ที่หนึ่งเจ็ดห้าเรื่องของอาหารแปรรูปที่หมออยากให้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะถ้าใครสงสัยว่าเอออาหารแปรรูปไม่ดียังไงอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจบ อี พี นี้คลิกไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดห้าถ้าใครอยากจะทานอะไรที่มันกรุบกรอบกรุบกรอบแล้วเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหมอก็แนะนำเป็นถั่ว ถั่วเนี่ยมันมีไขมันดี มีโปรตีนดี เราพยายามเลือกถั่วที่มีอัตราส่วนของกรดไขมันโอเมก้าหก โอเมก้าสามที่ดี อย่างเช่น วอลนัท แมคคาเดเมีย นะคะ หรือว่าพิตาชิโอ ซึ่งมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็เป็นทางเลือก วอลนัท แมคคาเดเมีย พิตาชิโอ อาจจะเลือกแบบดิบ แล้วก็เอามาอบทานเอง มันก็จะอร่อยมากขึ้น เวลาอบเสร็จกรอบๆ หรือถ้าเกิดไม่อยากอย่างนั้นก็เลือกแบบที่อบแล้วไม่มีเกลือสูงนะคะ ขนมก็แล้ว อาหารคาวก็แล้ว มาที่เครื่องดื่มนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องดื่มทางเลือกที่เป็นพวกสูตรน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรมากมาย คือทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าการดื่มน้ำอัดลมหรือว่าน้ำหวาน ซึ่งมันไม่ดีกับสุขภาพ เพราะว่ามันทำให้เราได้รับน้ำตาลมากเกินนะคะ แล้วก็ส่งผลเสียกับน้ำหนักตัวกับการเพิ่มความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ คนก็เลยสวิชมาทานเป็นแบบเครื่องดื่มที่เป็นน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มากขึ้น ซึ่งมันก็จะได้ความหวานจากพวกสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลต่างๆ ถามว่าดีไหม คือโดยส่วนตัวหมอมองว่าตัวพวก สารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลต่างๆเนี่ย มันก็ยังมีงานวิจัยประปรายประปรายว่ามันอาจจะส่งผลกับเรื่องของประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ ทำให้เกิดการเสียสมดุลของประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ แล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับสุขภาพในระยะยาว ซึ่งตรงนี้เรียกว่ายัง question อยู่ละกัน ว่าผลในระยะยาวของการดื่มพวกนี้มากๆเป็นประจำจะเป็นยังไง ดังนั้นโดยส่วนตัวเองก็จะไม่ค่อยชอบดื่มกลุ่มพวกเครื่องดื่ม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ใช้เป็นสารให้ความหวานนะคะ แต่ว่าหมอจะเลือกคือปกติดื่มแต่น้ำเปล่าอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากดื่มอะไรที่มันสดใสซาบซ่าจริงๆ หมอก็ดื่มเป็นน้ำโซดาแล้วก็เติมมะนาวที่คั้นสดๆลงไปนะ หรืออาจจะเติมน้ำผึ้งนิดนึงถ้าอยากได้ความหวานอย่างเงี้ย หมอว่ามันก็เป็น real food นะคะ หรือว่าเป็นอาหารที่เป็นธรรมชาติมากกว่า ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ process ผ่านกระบวนการ วันนี้พาเดินช้อปปิ้งเมื่อยหรือยังคะ <laughs> เราเดินกันทั่วซูเปอร์แล้วเนาะ ตั้งแต่ตู้เย็นไล่มาเรื่อยๆนะคะ หมอมี personal tip มีทิปส่วนตัวอีกนิดนึงนะคะ ประมาณสามข้อที่อยากจะบอกก็คือ หนึ่ง พยายามเดินให้หลากหลายซูเปอร์ค่ะ เพราะว่าจริงๆซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละแบรนด์น่ะ เขาก็จะมีแบบของดีหรือมีการแบบ rotate อาหารต่างๆ อาหารสด อาหารแห้งอะไรที่ต่างกันไปนะคะ หมอก็เดินทุกยี่ห้อเลยเนาะ บางคนจะชอบถามว่าหมอไปเดินซูเปอร์ที่ไหน หมอบอกเลยว่าเดินทุกที่ แล้วก็สองก็คืออย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าเวลาเราเห็นผักผลไม้หน้าตาแปลกๆ อันนี้อย่าไปกลัวค่ะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรก็ถามคนขายก็ได้ว่าอะไร แล้วก็ลอง Google ดูว่าเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าตามหลักการกินเพื่อสุขภาพเนี่ย การได้ลองอะไรใหม่ๆ การได้เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆ เป็นเรื่องที่ดีกับสุขภาพค่ะ ข้อสามก็คือสนุกกับการทำอาหารให้ตัวเองกินนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่จะทำให้คุณสุขภาพดีในระยะยาวได้ ก็คือการสนุกกับการทำอาหารสุขภาพให้กับตัวเอง แล้วก็ให้กับคนที่คุณรัก ให้รักดูแลชีวิตค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าการเดินซูเปอร์ในวันนี้จะทำให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์หมอได้นะคะ ว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหน หรืออยากให้หยิบยกหัวข้ออะไรมาคุยกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต